สวัสดีครับ ผมช่างเบียร์นะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตงานนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับ เริ่มงานเชื่อมโอ้นี่มีใบกระท่อมด้วย นี่ครับกำลังเชื่อม แนวบนเลยครับปูแผ่นเรียบร้อยกำลังเชื่อมแนวบนอยู่ครับ นี่น้องชายกำลังเชื่อมแนวครับ แนวพื้นครับข้างล่างก็เชื่อมเสร็จหมดแล้วครับ นี่ เชื่อมเสร็จหมดแล้วปิดพื้นนี่ครับ ข้างล่างเนี่ยนี่นี่เขายังไม่เสร็จครับ นี่ห้องสุดท้ายครับกำลังเชื่อมอยู่ครับ ตามๆกันไปครับ เสร็จพร้อม ๆ กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แนวต่อ นี่ครับ แนวเชื่อมนะครับ สวยงาม นี่ครับ ทางฝีมือเราครับ ขอบคุณครับ